เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยด้วยถูกด้วยครับ คันนี้เป็น Toyota Vios นะครับ บอดี้สวยไม่มีชนหนักครับ ตัวสีก็อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้าง เราไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ไปขับใช้งานคุ้มๆ ไปทำสีหน่อยก็กิ๊บกิ๊บนะครับ ราคาถูกมากครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง Toyota Vios ครับ สามหมื่นเก้าพัน บาท เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ตัว E ระบบไฟฟ้าทั้งคันครับคันนี้ ดิสเบรกทั้งสี่ล้อ เล่มเอกสาร ครบๆนะครับ เกียร์ออโต้ แอร์เย็น กระจกไฟฟ้า ห้องเครื่องเดิมๆ คันหน้าเดิมๆครับ ตัวสีมีตำหนิบ้างเท่านั้นเอง นอกนั้นสมบูรณ์ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ เกินคุ้ม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่พิษณุโลก เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราเพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ